ว่าเบาหวานชนิดที่หนึ่งกับชนิดที่สองเหมือนหรือต่างกันยังไง นะคะ สำหรับความเหมือนนะคะเบาหวานชนิดหนึ่งกับชนิดที่สองเนี่ยนะคะเหมือนกันตรงที่ว่ามีภาวะน้ำตาลล้นเกินในเส้นเลือดเหมือนกันนะคะ ส่วนต่างกันยังไงก็ต่างกันตรงที่ว่าเบาหวานชนิดที่หนึ่งเกิดจาก ร่างกายไม่มีฮอร์โมนอินซูลินเลยนะคะ เกิดจาก ตับอ่อนไม่สามารถที่จะผลิตฮอร์โมนอินซูลินนะคะไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใดก็ตามนะคะส่วนเบาหวานชนิดที่สองเกิดจากมีฮอร์โมนอินซูลินในปริมาณเยอะนะคะแต่ว่าเซลล์ ไม่ยอมรับให้ ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยนำพาน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่เซลล์นะคะซึ่ง ตรงนี้ที่เราคุยกันนะคะว่า เบาหวานสามารถที่จะหายได้โดยไม่ใช้ยาหมายถึงเบาหวานชนิดที่สองนะคะส่วนเบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องได้รับฮอร์โมนอินซูลินเข้าสู่ร่างกายทางเดียวเท่านั้น นะคะแล้วที่สำคัญนะคะ เบาหวานชนิดที่สองเนี่ยพบมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบาหวานทั้งหมดนะคะซึ่งเกิดจากเซลล์ดื้ออินซูลินนะคะเซลล์ดื้ออินซูลินเกิดจากอะไรนะคะเกิดจากเรา กินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะได้แก่พวกแป้งและน้ำตาลในปริมาณที่สูงนะคะแล้วก็กินเข้าไปบ่อยๆกินไม่เป็นมื้อกินจุบกินจิบนะคะมีช่วงการกินมากกว่าช่วงการอดนะคะจึงทำให้มีน้ำตาลล้นเกินนะคะในถังเก็บนะคะซึ่งในถังเก็บ น้ำตาลเนี่ยจะเก็บในตับแล้วก็ในกล้ามเนื้อนะคะซึ่งมี พื้นที่จำกัดนะคะเมื่อมีพื้นที่จำกัดนะคะ อินซูลินนำน้ำตาลเข้าไปเก็บในถังเก็บเหล่านี้จน เต็มมากๆแล้วนะคะเซลล์เหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะเปิดรับให้อินซูลินนำ น้ำตาลเข้าสู่เซลล์ เมื่อ น้ำตาลไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ได้นะคะก็จะทำให้มีภาวะล้นน้ำตาลล้นเกินในเส้นเลือดซึ่งถ้าเกิดว่ามีน้ำตาลล้นเกินในเส้นเลือดในปริมาณที่เยอะในปริมาณที่สูงก็เกิดอันตรายให้กับร่างกายได้นะคะจนถึงขั้น เสียชีวิตได้ด้วยนะคะ ตรงนี้จึงสำคัญมากๆนะคะในการที่เราจะต้องดูแลให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยอยู่ในภาวะปกตินะคะแล้วที่สำคัญนะคะมันมีทาง ลดเบาหวานได้โดยไม่ใช้ยาได้ด้วยซึ่งตรงนี้เราจะต้องเข้าใจในเรื่องของ เซลล์ดื้ออินซูลินเมื่อเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะสามารถย้อนรอยเพื่อที่จะดูแล ให้ ลดเบาหวานได้ โดยที่ ไม่ใช้ยาแล้วทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปลอดภัย ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆนะคะว่า น้ำตาลล้นเกินในเส้นเลือด ในปริมาณที่สูงนะคะหรือว่าภาวะเบาหวานเนี่ยส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นไขมันในเส้นเลือดสูง ความดันเลือดสูงนะคะหรือ ส่งผลให้เกิดโรคในกลุ่มของภาวะหัวใจและหลอดเลือด นะคะจนส่งผลให้เกิดมี หัวใจวายเฉียบพลันได้นะคะซึ่งตรงนี้อันตรายมากๆนะคะถ้าเราสามารถเข้าใจภาวะดื้ออินซูลินแล้วก็เข้าใจวิธีการที่จะปฏิบัติตัวนะคะเพื่อที่จะย้อนรอยลด เบาหวานด้วยการไม่ใช้ยาเนี่ยก็จะทำให้ เราปลอดภัยนะคะแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงมีภาวะสุขภาพที่ดีซึ่งเราจะนำความรู้นี้นะคะมาพูดคุยกันบ่อยๆเพื่อเกิดความเข้าใจและก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพของเราให้มีสุขภาพดี